สวัสดีครับ ผมนายนนทรีย์ ปานพรหมินทร์นักวิชาการประมงชำนาญการ การศึกษาการเพาะขยายพันธุ์ Cryptocoryne walkeri ดำเนินที่ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์ไม้น้ำกลุ่มวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคม 2564 โดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยนำชิ้นส่วนยอดนำมาเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์สูตร MS ที่มีสารควบคุมการเจริญเติบโตต่างกัน 2 ชนิด ได้แก่ NAA และ BA ผลการทดลองพบว่า NAA และ BA มีปฏิกิริยาสัมพันธ์กันที่มีการชักนำให้เกิดยอดรากและใบ ในสภาพปลอดเชื้ออย่างมีนัยสำคัญ โดยพบว่าความเข้มข้นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ คือการใช้ BA ระดับความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อลิตร และไม่เติม NAA จำนวนยอดเฉลี่ย 5.80 ยอดต่อชิ้น จำนวนรากเฉลี่ย 1.80 รากต่อชิ้น จำนวนใบเฉลี่ย 18.95 ต่อชิ้น เมื่อครบระยะเวลา 28 วัน โดยมีต้นทุนการผลิต 13.43 บาทต่อต้น วัตถุประสงค์ 1 เพื่อทราบความเข้มข้นของการใช้สารควบคุมการเจริญเติบโต NAA และ BA ที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ Cryptocoryne walkeri 2 เพื่อทราบต้นทุนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์ไม้น้ำ Cryptocoryne walkeri สรุปผลการทดลอง 1 ผลการใช้สารเคมีควบคุมการเจริญเติบโต BA และ NAA มีปฏิกิริยาสัมพันธ์ที่มีผลต่อการชักนำให้เกิดยอดรากและใบ ในสภาพปลอดเชื้ออย่างมีนัยสำคัญ ความเข้มข้นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การใช้ BA ระดับความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อลิตร และไม่เติม NAA มีจำนวนยอดเฉลี่ยประมาณ 5.80 ยอดต่อชิ้น จำนวนรากเฉลี่ยประมาณ 1.80 รากต่อชิ้น และจำนวนใบเฉลี่ยประมาณ 18.95 ใบต่อชิ้น 2 วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบใช้ BA ความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อลิตร โดยไม่เติม NAA ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุด ในระยะเวลา 28 วันพบว่าต้นทุนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์ไม้น้ำ Cryptocoryne walkeri ต่อต้น เท่ากับราคา 13.43 บาท โดยแยกเป็นต้นทุนคงที่ 6.36 บาทต่อต้น ต้นทุนผันแปร 7.06 บาทต่อต้น 3 ในรอบการผลิต Crypt walkeri จำนวน 60 วัน เพื่อจำหน่ายภายในพื้นที่ 40 ตารางเมตร สามารถผลิตพันธุ์ไม้น้ำได้จำนวน 7,800 ต้น ต้นทุนในการผลิตเท่ากับ 7.98 บาทต่อต้น โดยแยกเป็นต้นทุนคงที่ที่ราคา 0.74 บาทต่อต้น และต้นทุนผันแปร 7.22 บาทต่อต้น มีระยะเวลาคืนทุน 454.33 ต้น วิจารณ์ผลการศึกษา 1. สารกลุ่มออกซิน NAA เป็นสารกระตุ้นการเกิดรากซึ่งพืชสามารถสร้างเองได้ โดยมีมากบริเวณปลายยอดและเนื้อเยื่อเจริญในบางครั้ง จึงไม่จำเป็นต้องเติมสารกลุ่มนี้ สอดคล้องกับวรรณดา 2548 ในการพัฒนาสูตรอาหารขยายโคลนอนูเบียสพบว่าอาหารสูตร MS ที่เติม BA 2 มิลลิกรัมต่อลิตร โดยไม่เติม NAA ทำให้เกิดยอดจำนวนมาก 2. สารกลุ่มไซโตไคนิน BA สามารถกระตุ้นการแบ่งเซลล์ ควบคุมการสร้างอวัยวะและกระตุ้นการแตกตาข้าง อาจทำให้ไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นอ่อน สอดคล้องกับวรรณดาและรัตพัฒน์ 2551 ที่ใช้ BA เพียงอย่างเดียว สามารถชักนำให้เกิดหัวย่อยของหอมน้ำโดยไม่แตกต่างทางสถิติ ก็สามารถสร้างรากให้เกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับกาญจนาลี และรัตกร 2547 ที่ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์ไม้น้ำอนูเบียสนานาที่ใช้ BA เพียงอย่างเดียว 3. ต้นทุนระยะเวลาในการผลิต 60 วันจำนวนผลผลิตในจุดคุ้มทุนเท่ากับ 454.33 ต้น ต้นทุนการผลิตต่อต้น 7.98 บาท หากเกษตรกรสามารถผลิตเพื่อการค้าในรูปแบบของการค้าส่งออกก็สามารถที่จะเพิ่มราคาจำหน่ายได้สูงขึ้น รวมถึงการจำหน่ายในรูปแบบของออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ ที่เป็นช่องทางการค้าของเกษตรกร ซึ่งพบว่าในรูปแบบการขายแบบออนไลน์ แพลตฟอร์มที่นิยมของประเทศไทยสามารถจำหน่ายคริปชนิดนี้ในราคา 200 บาทต่อขวด โดย 1 ขวดบรรจุ 5-8 5-6 ต้น อาจมีราคาสูงกว่านี้ถึง 15.99 เหรียญในแพลตฟอร์มต่างประเทศ ข้อเสนอแนะ 1 การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ Crypt walkeri ด้วยสูตรอาหาร MS ในครั้งนี้พบว่าการใช้ BA ระดับความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อลิตร โดยไม่ใช้ NAA สามารถชักนำให้เกิดยอดในปริมาณมาก เหมาะสมที่นำ subculture เพื่อเพิ่มปริมาณต้นอ่อนต่อไป อย่างไรก็ตามพบว่าการออกรากน้อย หากต้องมีการนำไปจำหน่าย จะต้องนำไปย้ายปลูกในสารอาหารที่มีการชักนำให้เกิดรากในปริมาณที่เหมาะสม 2. การพัฒนาการผลิตให้มีปริมาณเชิงพาณิชย์จะต้องมีการศึกษาข้อมูลด้านการลงทุนเพิ่มเติม การศึกษาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในด้านการปลูกขยายในโรงเรือน การลำเลียงขนส่ง และช่องทางการตลาดเพิ่มเติมนำไปสู่การผลิต เพื่อให้สอดคล้องกับตลาด ควรมีการศึกษาแนวทางการทำระบบอัตโนมัติ เพื่อควบคุมปัจจัยการผลิตต่างๆ เพิ่มเติม เช่นระบบ smart hydroponic smart aquaponic ในการรองรับการผลิตพันธุ์ไม้น้ำเชิงธุรกิจจำนวนมากด้วยกระบวนการที่มีความสะดวกในการควบคุมปัจจัยการผลิตที่มาจากสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น อุณหภูมิ แสงสว่างเป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประหยัดแรงงานในการดูแล และการป้องกันการเกิดโรคลักษณะผิดปกติต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย เพื่อใช้ข้อมูลต่างๆ เป็นแนวทางในการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ Smart Farmer นำไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพในต่อไป ขอบคุณมากครับ